สวัสดีครับกลับมาติดตามการวิเคราะห์ฟุตบอลไทยครับในช่วงกระแสไทยลีกช่องกระแสต่างประเทศกับผมโก๋บอลไทยนะครับวันเสาร์ที่ สิบหก กันยายนมีทำการแข่งขัน สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันอย่างรวดเร็ว สิบแปดนาฬิกาครับคู่แรกเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับสำหรับ วันเสาร์นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โห บีจี ปทุมครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเมืองทอง บี จี เนี่ยอันดับที่ห้านะครับส่วนเมืองทองอันดับที่สิบสี่ บี จี ลงสนามไปแล้วสามนัดนะครับมีอยู่ห้าแต้มล่าสุดบุกชนะอุทัยธานีไปได้สองต่อศูนย์สภาพทีมไม่มีปัญหาในการจับตัวนะครับผู้รักษาประตูยังเป็นฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับแนวรับเนี่ยก็ยังมีวิกเตอร์คาโดโซนะครับตรงกลางมีสารัตอยู่เย็นนะครับมีชนาทิพย์สงกระสินพวกนี้นะครับส่วนแนวรุกเป็นธีรศิลป์แดงดาแล้วก็เชอร์เกเยฟนะครับดาวยิงที่กำลังฟอร์มฮอตอยู่ตอนนี้นะครับส่วนเมืองทองเนี่ยสามนัดมีหนึ่งแต้มไม่ดีเลยครับสำหรับผลงานของเมืองทองแล้วมาริโอยูรอฟกี้กุนซือใหญ่ของทีมก็เก้าอี้ไม่ค่อยแน่นด้วยนะครับช่วงนี้การจัดทัพในเกมนี้ก็จะมีตัวหลักๆอย่างพวก ริสตองโดนะครับวีระเทพป้อมพันธ์พิชาอุตราวิลเลียนป๊อปนะครับแนวรุกก็ฝากความหวังไว้ที่เชโปวิช ซึ่งยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักนะครับตั้งแต่ย้ายมาจากลีกของออสเตรเลียนะครับเกมนี้สถิติในการเจอกันครับในบ้านของ บี จี ปทุมชนะไปได้สามต่อศูนย์นะครับส่วนบ้านของเมืองทองเมืองทองชนะไปหนึ่งต่อศูนย์คู่นี้เนี่ยมันจะมีจุดน่าสนใจอยู่นิดนึงคือ บี จี เนี่ยจะมีเกมกลางสัปดาห์นะครับนั่นคือการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกซึ่งจะเจอทีมแกร่งจาก เกาหลีเกาหลีใต้นะครับนั่นก็คืออุลซานฮุนได เชื่อว่าเกมนี้ บี จี น่าจะมีพะวงพอสมควรนะครับแล้ว น่าเสือเปิดมาให้ บี จี บังคับต้องชนะนะครับผมยังเชื่อว่าเมืองทองศักดิ์ศรีในการเจอทีมใหญ่แม้จะแพ้ท่าเรือมาก็ตามเกมนั้นเขาก็บุกได้ดีนะครับแค่จังหวะจบเนี่ยทำไม่ได้เท่านั้นเอง เชื่อว่าเกมนี้ถ้า บี จี มีพะวงเนี่ยมีเสร็จได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นลุ้นไปที่ทีมเยือนครับเมืองทองน่าจะบุกไปแบ่งแต้มได้นะอ่านะลุ้นมุมเสมอครับแพ้เต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งลูก เอาไปกันที่คู่ต่อไปครับเตะกันในเวลา สิบเก้านาฬิกาทีมอันดับ สิบสาม ราชบุรีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโปลิศ เทโรทีมอันดับที่เก้านะครับราชบุรีผลงานก็ไม่ดีเหมือนกันเลยครับสามนัดเนี่ยมันอยู่แค่แต้มเดียวเท่านั้นล่าสุดก็บุกไปเสมอขอนแก่นมาสองต่อสองนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าราชบุรีเนี่ยแนวรุกถ้าประสานงานกันจูนกันติดเนี่ยน่ากลัวนะครับนั่นก็คืออวินฟอร์เตสกรวิทยาสาและก็จิโอนี่ซีโอนะครับโดยมีจักรพันธ์แก้วพรหมคอยปั้นเกมต้องดูว่าสามตัวรุกเนี่ยจะสามารถทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าดีก็มีสิทธิ์ชนะได้เลยนะครับส่วนทีมเยือนเทโรเนี่ยแน่นอนครับสามนัดสี่แต้มพวกเขาเป็นทีมที่เล่นทีมเยือนเหนียวแน่นมากๆนะครับคือรับแล้วโต้แล้วก็เด็ดขาดซะด้วยนะครับแนวรับนี่สุดแข็งแกร่งเลยมีไอแซคฮอนนี่คอยบัญชาเกมในเกมรับนะครับนอกนั้นเนี่ยตรงกลางเนี่ยก็มีบาโบมาร์คเลนดี้นะครับฝากความหวังที่แนวรุกในเกมโต้กลับอย่างบูกินยองแล้วก็คาริคารีนะครับอดีตศูนย์หน้าของนครราชสีมาที่ย้ายมาร่วมทีมนะครับคู่นี้สถิติการเจอกันเนี่ยบ้านของราชบุรีเสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็บ้านของเทโรเทโรชนะ หนึ่ง ศูนย์ ลูกเกมเนี่ยผมว่าจะเป็นราชันมังกรราชบุรีที่บุกแหลกแน่นอนนะครับแต่ว่าอย่าลืมโปลิศ เทโรเป็นทีมที่เล่นกับทีมเกรดเดียวกันเนี่ยโอ้โหเหนียวแน่นไว้ก่อนแล้วโต้กลับได้เด็ดขาดมากๆนะครับหน้าเสือเปิดมาก็ให้ราชบุรีบังคับชนะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังยังชอบไปที่โปลิศ เทโรนะ ก็น่าจะไปยันขอบุกแบ่งแต้มดีไม่ดีอาจจะถึงบุกชนะได้เลยนะครับถ้ารับเหนียวๆแล้วเกมรับของราชบุรีเนี่ยบุกเพลินๆก็อาจจะโดนสอยล่วงได้เหมือนกันเชียร์ไปที่ ทีมเยือนแล้วกันนะครับมังกรโล่เงินนะครับเอาละครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่สุดท้าย ยี่สิบนาฬิกาครับเชียงราย ยูไนเต็ดเจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดเชียงรายทีมอันดับสี่ครับส่วนขอนแก่นอยู่อันดับสิบเอ็ดเชียงรายลงสนามไปแล้วสามนัดมีอยู่เจ็ดแต้มล่าสุดบุกเสมอน้องใหม่อย่างตราด เอฟ ซี มาหนึ่งต่อหนึ่ง เชียงรายมีปัญหาใหญ่แน่นอนครับเมื่อทางด้านของเศรษฐศิษย์สุวรรณเศรษฐ์นะครับไปบาดเจ็บในการรับใช้ทีมชาติไทยชุดรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมนะครับเพราะฉะนั้นที่เหลืออย่าง ศิวกรเตรียตระกูลนะครับพวกสนุการถิ่นจอมอธิคุณมีท้วมมนตรีพรหมสวัสดิ์พวกนี้ต้องทดแทนนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยฝากความหวังไว้ที่บิลโรเซมาแล้วก็ศูนย์หน้าเกาหลีใต้อย่างคิมจีมินนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะกระทบแค่ไหนนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างขอนแก่นสามนัดมีสามแต้มเป็นทีมจอมเสมอไปซะแล้วครับเสมอเสมอรวดเลยสามนัดล่าสุดก็เสมอราชบุรีไปนะครับ ขอนแก่นไม่มีปัญหาในการจัดทัพแต่อย่างใดนะครับทีเด็ดของพวกเขาอยู่ที่เกมโต้กลับอย่างรองจิวรองจิวนี่คือเป็นอดีตผู้เล่นของราชบุรีนะครับแล้วก็มีเบรนเนอร์ส่วนตัวปั้นเกมจะเป็นลอสเซมี่คาราบูเอนะครับคู่นี้สถิติการเจอกันในบ้านของเชียงรายอัดไปสามต่อหนึ่งในบ้านของขอนแก่นเสมอศูนย์ต่อศูนย์ เชียงรายนัดล่าสุด บุกเสมอมาก็จริงครับด้านนี้คงเน้นเต็มที่ครับในการเล่นในบ้านแต่การขาดหายไปของเศรษฐสิทธิ์แล้วหน้าเสือยกมาให้ต้องบังคับชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูเนี่ยผมเชื่อว่าขอนแก่นมีดีพอที่จะแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับหรือว่าอาจจะเสมอหรือบุกมาชนะเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้นะครับขอนแก่นนี่เล่นหน้าชนะมาหลายนัดแล้วและผู้รักษาประตูหนึบด้วยนะครับจิรวัฒน์เพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นหน้าเสมอก็ได้ครับคู่นี้เชียร์ไปที่จงอางพยองนะครับขอนแก่นยูไนเต็ด ก็นี่ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลไทยกับผมนะครับโก๋บอลไทยในช่วงกระแสไทยลีกช่องกระแสต่างประเทศก็ติดตามกันได้ทุกวันที่นี่ครับ